ช่วงนั้นนะที่มีข่าววัดทีวีทุกช่องหนังสือพิมพ์มันลงทุกฉบับข่าวมันก็ออกมาแต่ข่าวร้ายๆทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปนะมันหลอกมันไม่ดีจนกระทั่งเรารู้สึกเชื่อแทบจะไม่ค่อยได้ทำบุญแล้วก็ห่างๆจากวัดไปเลย เวลาข่าวโหมกระหน่ำเนี่ยโอ้โหหน้าหนึ่งเลยมันก็มีหนังสือพิมพ์ขอโทษวัดแต่ออกมาเล็กๆมันไม่ได้คำแบบจริงจังมานั่งคิดอีกทีมันก็ไม่น่าใช่ซึ่งเป็นอะไรที่แบบเชื่อไม่ได้ อย่างภาคใต้พระโดนฆ่าข่าวพวกนี้มันไม่ค่อยออกมาให้คนเห็นพระจะออกมาบิณฑบาตทหารคุมไปหลวงพ่อเราส่งของส่งปัจจัยที่พวกเราทำบุญตักบาตรพระ2 ล้านรูปทั่วไทยทุกครั้งที่จัดเป็นหมื่นๆหรือเป็นร้อยเป็นพันเราก็เอาของพวกนี้ไปช่วยเหลือภาคใต้แล้วก็ช่วยครูด้วยซึ่งอันนี้ก็ทำทุกเดือนเหมือนกันมันเป็นอะไรที่ช่วยพระพุทธศาสนาจริงๆ ความใจร้อนก็มีแต่เราก็พยายามนั่งสมาธิอย่างที่หลวงพ่อบอกก็เลยทำให้เราใจเย็นขึ้นแผ่เมตตาปล่อยวางกับทุกเรื่องมีสติขึ้นที่จะคิดที่จะทำอะไรทำงานบางทีมันก็เครียดแต่นึกหลวงปู่ไว้ที่กลางท้องขอให้ทุกอย่างเรียบร้อยราบรื่น ตอนขึ้นบ้านก็คือตอนนั้นมันมีคนมายืนอยู่ที่หน้าประตูมุ้งลวดมันปิดหน้าด้วยนะเราก็บอกใครอะโจรเนี่ยมันเข้ามาเลยมันเอามีดจี้เราขอสร้อยเราก็จะปลดออกเชื่อไหมความหวงพระเราพูดมาเลยว่าขอพระแต่ว่าระหว่างที่บิดสร้อยบาทหนึ่งตะขอมันหนาบิดไม่ค่อยออกมันก็เอามีดทิ่มคอพยายามบิดเพื่อที่จะเอาสร้อยให้มันไปแล้วพระกำไว้มันบอกว่าให้เรานั่งลงเปิดกระโปรงก็คิดในใจว่าฉันโดนข่มขืนแน่เลยเว้ยฉันบอกหลวงพ่อสดช่วยลูกด้วยตะโกน3 ครั้งมันเดินออกนอกบ้านไปเลยแต่เรารีบไปปิดประตูพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยกลัวมากเลยจะโดนข่มขืนแล้วเราก็พยายามขอหลวงปู่ตลอดขอให้ลูกอยู่รอดปลอดภัยอยู่บ้านอย่างสะดวกสบายไม่เจออะไรอีกเลยนะเจ้าคะถ้าเราไม่ได้อานุภาพหลวงปู่เป็นเพราะบุญที่เราทำไว้ด้วยเราคงจะแย่ไปเลย หัวหน้าใหม่เขาไม่ค่อยชอบเราตอนที่ทำงานอยู่ที่โรงแรม GM เขียนจดหมายให้เราออกคือจริงๆเราไม่ได้ทำงานห่วยแตกแต่โดนกลั่นแกล้งคิดในใจว่าออกก็ออกว่าได้เงิน7 เดือนบวกกับ Provident Fund 5 ปีที่สร้างองค์พระปิดเจดีย์100 องค์1.5 ล้านมาคิดอีกทีเฮ้ยเราทำได้ขอให้ลูกมีปัจจัยมาทำอย่างนี้อีกหลายๆรอบเลยเจ้าค่ะสาธุคือไม่เก็บเลยมันเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเราก็มาวัดไปฟ้องหลวงปู่ทุกอาทิตย์หลวงปู่เจ้าค่ะลูกโดนอย่างนี้อย่างนี้นะเล่าให้ฟังเลยโดนคนนี้กลั่นแกล้งไล่ออกไม่มีงานทำแล้วขอหลวงปู่ขอให้ได้งานดีๆทำงานง่ายๆน้อยๆได้เงินเดือนเยอะๆสบายๆมีปัจจัยมาทำบุญคือแบบตกงานแค่3 อาทิตย์แล้วก็ได้งานใหม่เลยเขาเตรียมตัวจะเปิดโรงแรมเราก็เลยไปทำให้เขาแล้วก็ได้มีเวลาหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็ไปวัดไปกอกทรายป้องกันน้ำท่วมเสร็จแล้วก็มาทอดกฐินน้ำท่วมเป็นปีที่ถือว่าลำบากที่สุดทุกคนก็ยังมีใจที่จะมามันก็เลยรู้สึกปลื้มมากหลังจากทำงานใหม่อีกสัก4 เดือนอีกที่หนึ่งเรียกหลวงปู่ช่วยลูกอีกแล้วสาธุขอบคุณค่ะหลวงปู่เจ้าค่ะได้เงินเดือนสูงกว่าที่อยู่ตรงนี้แล้วสูงกว่าที่ถูกไล่ออกตอนหลังมานั่งคิดขอบคุณผู้หญิงคนนี้ที่ทำให้เราออกทำให้เรามาได้สร้างบุญสร้างบารมี เงินที่เราทำบุญไปกับวัดไม่รู้สึกเสียดายเลยเพราะหลวงพ่อเอาเงินไปทำให้วัดไปทำให้พระพุทธศาสนาเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัวที่คนอื่นมันให้ข่าวเร็วๆหลวงพ่อพยายามสร้างวัดให้เป็นวัดสร้างพระให้เป็นพระแท้สร้างคนให้เป็นคนดีพระที่เราบวชก็จะได้ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปคือจะมีใครทำได้อย่างหลวงพ่อไหมคิดว่าหลวงพ่อเก่งมากที่สามารถ create คิดงานที่ออกมาช่วยงานพระพุทธศาสนาหรือแม้แต่เรื่องเด็กดีวีสตาร์ก็ช่วยให้เด็กมีศีลธรรมรักเคารพพระพุทธศาสนารักพ่อแม่คือไม่ไปเกเรไม่ไปลักขโมยสูบบุหรี่กินเหล้ามันทำให้เรารู้สึกว่าหลวงพ่อสอนให้พวกเราเป็นคนดีตั้งกระทั่งเด็กผู้ใหญ่หรือเป็นพระก็เป็นพระที่ดีมันเป็นสิ่งที่น่าปลื้มแล้วก็ภูมิใจในความที่หลวงพ่อช่วยดูแลพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ให้ถูกใครมาทำลาย กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากที่เมตตาอบรมสั่งสอนพวกเราให้รู้มโนปณิธานว่าเราเกิดมาทำอะไรเราเกิดมาทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีทุกโปรเจกต์ที่หลวงพ่อทำจะไปร่วมงานทุกอันแล้วทำให้เรารู้สึกได้บุญมากเลยที่ได้ทำทุกอย่างแล้วบุญที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยเรารู้สึกปลื้มมากได้เป็นบารมีของเราแล้วก็เป็นบุญของเราด้วยที่ได้ทำถ้าไม่มีหลวงพ่อเราก็คงไม่มีวันนี้